มาครับพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นอยากกินลาบ สับลาบเหนียวครับเป็นลาบเหนียว อันนี้แช่น้ำเอ้ยแช่น้ำเออแช่บี บีดองน้ำปลาไว้กับชูรสกับหยังอะแช่ไว้แล้วกับเกลือ พอแช่แล้วนะครับบัดนี้สิคนนะครับบ่ลาบภาษาคนยาก บ่บ่ยากภาษาคนลาบ ใส่ถุงนะครับสิกำเอา นี่ก่อน ข้าวคั่วก็เลยขั้นต้น อ่ะอ่ะเบิ่งไกลๆกัน ใส่หลายๆสีมือจักหน่อย อ่ะ นี่ละ ผักใส่ไปเลยดีกว่าอืม มันสีเด็ด คักๆย่ำกิน อืม อ่ะพริก สำคัญนะครับนี่ซื้อมาใหม่ บ่เผ็ดบ่แซ่บเพิ่นว่าสองช้อน เนื้อซื้อมาหกสิบบาทครับ หกสิบบาทเท่านั้น อืม ชูรสชูรสวันใส่แล้วใส่อีกจักหน่อยก็ได้บ่เป็นหยัง ชูรสนี่บ่ผิด อ่า บีสองหยด เพราะว่ามักบีแท้ไปแล้ว ข้อนอีกจักหน่อย อ่ะขั้นตอนต่อไป นี่ครับ ถุงมือ คั่น คั่นให้เหนียวเข้ากัน ขั้นตอนอาจสิ ลำบากจักหน่อยเนาะ คั่นคักๆเลย เอาตีกันเป็นอย่างเลยล่ะเพิ่นว่า อื้อหือเสียบคักเนาะ อ่ะ เมืองมานี่ นี่เป็นก้อนจังซี่ครับ เอาไปซีม ตักซีม ใหญ่ๆจักหน่อย <laughs> ซีมเด้อบัดนี้ซีมแท้เด้อบัดนี้ อืม อืม นัวถึงแล้ว จะง่วงๆจักหน่อยพุ่นน่ะ หอยขมจักหน่อย พอไปใส่น้ำปลาแล้ว อ่ะ เผ็ดก็ได้แล้ว ผงนัวอย่าไปแพง ใส่ลงไป โอเคครับพี่น้อง โรยอีกรอบนึงบัดนี้ จบ ซิมขึ้น อืม เอ้ย ยังสีได้ไหม โอเคครับ